เออแกจะได้ของแกก็แล้วแต่นะ
อุ้ยว่าแล้วจะเรียนตามผู้บ่าว
เอ้าแล้วมันเป็นไร
ฉันเห็นแกเดินคุยกับมันเจ้าเจ๊เจ้าเจ๊
กับเพื่อน เล่นกับเพื่อนมันเป็นไรอีโมใหญ่ก็จะเล่นด้วยเหมือนกัน
เอ้ยกูไม่อยากเล่นกับอีมันใหญ่ด้วยเล่นโคตรกาก
หนาแค่เล่นกับเพื่อนมันจะเป็นไร
อีมันใหญ่เล่นโคตรกากไม่อยากได้
มันยังไม่ได้เริ่มเล่นอะไรกับมันเลย
กูก็รู้ แต่กูไม่ค่อยชอบไงบล็อกไปแล้วอีกไม่ชอบ
เออไม่ชอบมันก็แล้วแต่ไม่ชอบเพื่อนก็แล้วแต่
เลยบล็อกไปทิ้ง แต่ไม่ต้องเสียเวลาถ้า add เพื่อนเยอะเดี๋ยวจะเกิดสิ่งนี้กูเกมก็ยิ่งยิ่งแย่ลงเองเจอนั่นบอกเองเจอเขาช่องในติดตามช่องอะไรตัวพี
ช่อง มันเป็นชื่อเพื่อนใน Roblox คนหนึ่ง ชื่อคา ที่มันใช้เคย add มาแต่มันไม่รับ
อ๋อเป็นเพราะคนนั้นหรือเปล่า
คนนั้นก็บ้าแล้ว
คนนั้นเขาไม่ยอมรับ add หรือเปล่า หรือรายงานทางบล็อกไปอีกนิดหน่อย
ใช่ไหม เมื่อกูจะเข้าคุกก็ได้ไปได้
อะไรก็คือในนี่กับ ขั้วโลก จะมี teddy bear
เหรอ โอ้รอเพื่อนนานจัดเลย โคตรเซ็ง เฮ้ยเริ่ม on ละ on ละหนึ่ง ว่าเรา on ละหนึ่ง A B C on ละหนึ่ง L O L ไม่ on G O ไม่ on N ไม่ on C O เอ้ยเอ้ยเอ้ย on ไหม ไม่ on ไม่มีใคร on เลยสักคน คิดว่าทุกคนคิดว่ามันจะมีใคร on ไหม
อยากเล่นกับผู้บ่าวอ่ะ
แล้วมันเป็นไรฉันก็เล่นกับวิมอใหญ่ด้วยไหม แกเป็นไรอย่าบอกนะว่า แกไม่อยากเล่นนะแกหวงไอคิวเหรอ
อี ฉันไม่ชอบ
อ้าวแกพูดใส่ฉันทำไม
ไม่อยู่นี่คือเดินคุยกับมันเดินเหมือนตี แกกับแฟน
อ้าวอะไรฉันไม่ได้เหมือนแฟนซะหน่อยเองบ้า
เอ็งอ่ะเดินคุยกันอย่างกับ
อ้าวมันทำไมมันเป็นอะไรกันนะหนาฮะ
คนคุยกัน เอ็งอ่ะชอบ
มันเป็นไร
ว่าชอบ
เออ
ชอบ มันก็ไม่มีคนติดตามไม่ได้คิว ช่องก็ไม่มีคนติดตาม เยอะ ดูเนี่ย
ไม่มีผู้ติดตามเลย
ไอ้หารายได้ดีกว่าแกอีก
แล้วทำไม
ดูดิมันจะเก่งกว่าแกอีก
มันไม่ต่าง
มันเก่งกว่าแกเออมันหารายได้เงินเอง
พูดอวดหรือเองชอบมัน ไอ้ชอบมาแน่
ก็ดู แกยังแกพยายามลง YouTube แต่มันไม่คุ้มเลย
แกอยากหารายได้เหรอ
ไม่เห็นลงได้เลยเลย
แล้ว มันดีอะไรแล้วมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรกันนะกันนะ
ดีกว่า TikTok ดีไหม TikTok มันคุ้มกว่า
แล้วมันดีเหรอ มันดีขนาดนี้เหรอ มันดีขนาดที่คนโหลดเป็นพันล้านหมื่นล้านคนเลยเหรอ ฮะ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  เออพูดตอแหลหลาย
แต่คนเขาใช้ TikTok กันแล้วก็สะดวกสุดอีกด้วย แห่ง YouTube ที่ต้องใช้อะไรยาก TikTok ก็แค่สมัครติดตามก็เสร็จละจะทำอะไรก็ทำสมัครก็เสร็จละถ้าสมัครได้ก็เล่นได้
แล้วมันเป็นไร
เป็นตัวไม่มีปัญญา เลือกตามเพื่อ